สวัสดีครับ วันนี้เป็นการโชว์ปืนที่ สามารถใช้คอมยิงได้ครับ ก็ นี่ครับ มันชื่อว่า BB กันครับ เป็น M4A1 ครับ มันมีกระสุนครับ อยู่บรรจุหลายพันนัดครับ นี่ครับลูกสีขาวนี่ครับ แล้วก็ต้องใส่เข้าไปครับ โหลดอีกเนาะ แล้ว ในการยิงครับ มันต้องมีแบต แต่แบตมันเสียครับ ก็เลยยิงไม่ได้ครับ แล้วมันเหมือนของจริงมากเลยนะครับ นี่ครับเวลาใส่ อย่างนี้ครับดูครับ ผิดด้านครับ ใส่เข้าไปครับ ตรงนี้ครับ เปลี่ยนเป็น ออโต้ครับ ต้องชักด้วยนะครับ เอาเป้าขึ้นครับ แล้วก็ยิงครับ ครับอันนี้กันกระสุน ติดนะครับ ก็ มีแค่นี้แหละครับเดี๋ยวรอ ตอนยิงแล้วกันครับ วันนี้เรามาดูใกล้ๆกันบ้างนะครับ นี่ครับแม็กครับนี่ ให้เข้าไฟครับ ก็ นี่ครับมันมีที่เปิดปิด ตรงนี้เปิดปิดได้ อันนี้ก็ที่ใส่ครับ ด้านล่างก็กลิ้งครับต้องกลิ้ง ไปที่กลิ้งครับมันเนี่ย มันจะกลิ้งได้ครับแล้วก็กระสุนมันจะขึ้นมา ด้านหลังครับด้านหลัง แบตครับ แต่มันเสียครับรอพี่ซื้อมาอยู่ ใส่ยากครับ อ่ะ ใส่ได้แล้วครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับนี่ มันมืดหน่อยแสงมันนอกๆนี่ครับนี่ตรงนี้ กดครับ เวลากระสุนติด ตรงนี้ครับ อันนี้ตรงนี้เป็นที่เนี่ยเป็นที่กดครับเวลาใส่แม็กกดเข้าไปแล้วแม็กมันจะออก อันนี้ก็ไว้ชักครับตอนจะยิง ชักเข้าไป แบบนี้ครับยังไม่ได้ใส่แม็กมันพังครับ แต่ต้องใส่แม็กก่อนครับพอใส่แม็กเข้าไปครับ นี่ครับพอใส่แม็กเข้าไป มัน เดี๋ยวครับมันเน่าครับ นี่ครับได้แล้วครับก็ใส่แม็กเข้าไปใช่ไหมครับ ใส่แล้วก็ดึงครับ นี่ครับใช้ได้แล้วครับ แล้ว มีเป้าครับมันพับได้ครับ มันแม่นมากแม่นมากเลยนะครับ นี่ครับ ดูดีๆตะกี้เนื่องจากเนื้อที่เต็มนะครับแล้วแบตจะหมดแล้ว ก็ รีบๆเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นปากกระบอกปืนครับหนักครับทำจากเหล็กทั้งอันครับ ไม่มีพลาสติกครับอันนี้ก็ นี่ครับกดเปลี่ยนได้ครับอันนี้คือ auto ครับอ่านว่า auto คือยิงรัวครับอันนี้ semi auto ครับ เรียกสั้นๆว่า semi ครับก็ยิงทีละนัดครับ ไม่ต้องชักนะครับยิงตุ๊ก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  อันนี้ safe ครับยิงไม่ได้ครับ อันนี้ก็สามารถปรับเป้าได้นะครับแต่ไม่กล้าปรับครับเดี๋ยวพัง ก็ อันนี้ที่ยิงนะครับกดเข้าไปแต่นี้ safe ครับอยู่ใน safe ตรง safe ก็ยิงไม่ได้ครับเพราะเป็น auto ครับ ก็ ยิงได้สบายครับ แต่แบตหมดครับแบตมันเสียครับ ก็แค่นี้แหละครับก็ขอจบเดี๋ยวจะยิงโชว์แล้วครับสวัสดีครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มต้นการยิงเลยนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูครับแบบ นอนยิงครับ นี่เป็นแบบนอนยิงครับนั่งแล้วต่อไปก็นั่งยิงครับ เอาปืนเน่าอีกโอ้ นั่งยิงครับ จับปืนนี้ครับ ยืนยิงครับ แบบนี้ครับ ก็ไม่ยากครับง่ายๆง่ายๆครับไม่ยากครับ ก็ ต่อไปเดี๋ยวยิงให้ดูครับยิงจากข้างๆครับ อันนี้ ต่อไปยิงจากข้างหน้านะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ไม่ยากครับก็ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ